สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับวิและ ยูทูบ ช่องหลังบ้านชากาแฟกันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้วิก็มีเมนูสร้างอาชีพสร้างรายได้มาแบ่งปันเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้วิจะพาเพื่อนๆทำเมนูนมเหนียวชาเขียวหรือว่าชาเขียวนมเหนียวนั่นเองนะคะ ก่อนที่จะไปชมวิธีการทำวิฝากเพื่อนๆกดติดตาม ยูทูบ ช่องหลังบ้านชากาแฟ และเพจสอนสูตรเครื่องดื่มทำเงินได้ที่บ้าน วิฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไปชมวัตถุดิบพร้อมๆกันเลยนะ วัตถุดิบใบชาเขียว วิใช้ในอัตราส่วนที่ สาม ช้อนโต๊ะค่ะ หนึ่ง น้ำร้อน เจ็ดสิบมิลลิลิตร นมข้นหวาน หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ นมข้นจืด หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ คอฟฟี่เมต สิบห้า ช้อนโต๊ะค่ะ ถุงกรองชานะคะเพื่อนๆ ถุงผ้าหรือว่าถุงกรองชาเนาะ แล้วก็ตัวหนีบหรือว่าเหล็กหนีบนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปชมวิธีทำกันเลยนะคะ ตักชาเขียว สาม ช้อนโต๊ะนะคะ หนึ่ง เทน้ำร้อน เจ็ดสิบมิลลิลิตร ลงลงไปที่ชาเลยนะคะ เราก็จะทำการคนประมาณ หกสิบ วินาทีหรือว่า หนึ่ง นาทีนะคะเพื่อนๆ เพื่อให้ได้สีชาที่สวยเนาะ เนี่ยค่ะ สีประมาณนี้ก็พอแล้วนะคะ หกสิบ วินาทีค่ะ ทำขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ ถุงชงชาให้ลวกก่อนใช้งานทุกครั้งนะคะ ตักชาเขียวใส่ถุงกรองชานะคะเพื่อนๆ ใช้เหล็กหนีบหรือว่าตัวหนีบนะคะเพื่อนๆหนีบคั้นน้ำชาเขียวออกมาเนาะ ชาเขียวเราจะคั้นไม่แรงนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาจะเฟื่อนนะคะ โอเคค่ะวิจะพอนะคะแค่นี้ผงชาเราก็ทิ้งเลยเนาะ ตามด้วย คอฟฟี่เมต นะคะ คอฟฟี่เมต สิบห้า ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปที่ชาเขียวเลยค่ะ เพื่อนๆจะแบ่งใส่ก็ได้นะคะ แต่วิสะดวกแบบนี้เนาะ ใส่ไปทีเดียวเลย เพราะว่าเดี๋ยววิจะใช้ วิมีตัวช่วยในการคนเนาะ <laughs> ก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ชาเริ่มสวยแล้ว ทำง่ายๆเพื่อนๆไม่ยุ่งยากเลยค่ะขั้นตอน วิก็เอาสูตรแล้วก็หลักการทำมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปลองเอาไปปรับใช้กันดูเนาะ เนี่ยค่ะ สีเริ่มสวยแล้วนะคะ เราก็จะใส่นมข้นหวานลงไปนะคะ ใส่นมข้นหวาน หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ลงไปที่ชาเขียวเลยค่ะ ชาเขียวนมเหนียว กวาดนมข้นหวานลงให้หมดค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง แล้ววิก็จะใช้ตัวช่วยในการคนนะคะ ใช้เครื่องตีฟองนมหรือจะเรียกว่าก้านตีฟองนมก็ได้นะคะ ก้านปั่นฟองนมช่วยเนาะ ปั่นเลยค่ะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆส่วนผสมที่ได้นะคะ นมเหนียวชาเขียวก็จะได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ สูตรในในอัตราส่วนที่วิทำเมื่อกี้นะคะ เนี่ยค่ะ ในสูตรนี้ที่วิแบ่งปันเพื่อนๆในวันนี้นะคะ ในคลิปนี้ก็จะได้ชาเหนียวสำหรับแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ อยู่ที่ประมาณ ห้า แก้วนะคะเพื่อนๆ โอเคนะคะ เดี๋ยววิจะพักไว้แล้วไปทำขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ จะตักนมเหนียวชาเขียวรองก้นแก้วและแต่งขอบแก้วนะคะเพื่อนๆ แบบนี้นะคะ เดี๋ยววิจะไปตักน้ำแข็งใส่แก้วครึ่งแก้วนะคะ ตักนมเหนียวราดลงไปเลยค่ะ จะเหนียวเหนียวหนืดหนืดแบบหอมชามากนะคะเพื่อนๆ สูตรนี้ไม่หวานมากนะคะ ความหวานเพื่อนๆสามารถปรับได้เลยเนาะ ปรับได้ตามชอบเลยนะคะ จะไปตักน้ำแข็งใส่ให้เต็มแก้วค่ะ เทนมข้นจืด หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ลงไปที่แก้วเลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆจะใช้เป็นนมสดรสจืดก็ได้นะคะ ตามด้วยชาเขียวนมเหนียวของเรานะคะ ว้าว สูตรนี้ไม่หวานมากค่ะ เดี๋ยวปิดฝาก่อนทีนึง ตักนมเหนียวราดชั้นบนอีก เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เมนูนมเหนียวชาเขียวหรือชาเขียวนมเหนียวพร้อมพร้อมเสิร์ฟพร้อมขายแล้วนะคะ พร้อมทานแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววิจะใช้ช้อนคนให้เพื่อนๆดูนะคะ นมเหนียวหรือว่าเมนูนมเหนียวชาเขียวนะคะเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะทานหรือว่าเราทำขายเราก็จะบอกลูกค้าว่าให้คนก่อนทานด้วยนะ บางคนก็ไม่เข้าใจเนาะ ลูกค้าบางคนก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าความหวานจะอยู่ที่นมตัวนมเหนียวชาเขียวของเรานะคะเพื่อนๆ เนี่ยนะคะ จะเหนียวแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆก็ไปลองปรับใช้นะคะ วินำสูตรและหลักการทำมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปสร้างอาชีพเนาะ ว้าว สูตรนี้ไม่หวานมากนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบหวานมากก็ปรับได้นะคะ ปรับได้ปรับความหวานได้ตามชอบเลยเนาะ โอเคค่ะ เมนูนมเหนียวชาเขียวค่ะเพื่อนๆ หรือชาเขียวนมเหนียวค่ะ เมนูที่ยอดนิยมนะคะ ขายได้ตลอดกาลเลยนะคะ ขายได้ทั้งกลุ่มวัยรุ่นหรือว่ากลุ่มเด็กนักเรียน กลุ่มผู้ใหญ่ไปทำงานก็นิยมนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูเนาะวิก็นำสูตรและหลักการทำมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะวิหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย วิฝากเพื่อนๆกดติดตาม ยูทูบ ช่องหลังบ้านชากาแฟ และเพจสอนสูตรเครื่องดื่มทำเงินได้ที่บ้าน วิฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ แล้วพบกับวิกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ
그래서 더 생각나나 봐. 자꾸 뒤척이게 돼. 준비하지 못한 이별이라 그랬었나 봐. 수요일 밤이 우리 헤어졌던 수요일 밤이.